โอเคเชียร์ในที่สุด กูจะได้เริ่มเล่นแล้วใช่ไหม บอกกูทีวันนี้เรื่องไม่นาน เหลือเจ็ดวันแล้วเหรอ เชี่ยเดี๋ยว โอ้โหกูกูไม่ได้เล่น เชี่ยเหลือแค่อาทิตย์เดียว นี่กูไม่เล่นนานจนเหลือเหลือแค่นี้เองเหรอ เบรอแล้วล่าสุดสุดไม่รู้ป้าด้วย รู้เลยไหมรู้เลยไหม คือกูดวงกูว่าวันนี้กูดวงกูไม่ไม่ดีขนาดหรอก แต่ว่าเนื่องจาก pity มันอยู่ที่แปดสิบอะแล้วกูเพิ่งสุ่มได้ ใช่ไหมกูก็ build pity ไงสักกี่ roll เดยี่สิบสามสิบ roll ออกก็ดีใช่ไหมออกออกก็อาจจะเปิดอาวุธให้มัน ไม่ออกก็ ก็เก็บไว้ตัวหน้า เพราะกูสนใจสองตัวหน้ามากกว่าเยอะ ไป สามสิบ roll เล่นๆขำๆ ไอ้เหี้ยลืมเปิดเสียงเกมเดี๋ยว แต่กูไม่น่าออกเหรอจริงไหมแบบ ไม่เห็นภาพ กูไม่เห็นภาพเลย โอ้กูล้อเล่น <laughs> กู กูล้อเล่นเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เอ่ออันนี้ไม่ตรงสคริปต์เดี๋ยว เอ่อ <laughs> Kuro shield incoming โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้กูรัก Kuro อะกูรัก Kuro game อะ ยังรัก Wuthering Waves อะเชี่ยมันไม่เคยทำให้กูผิดหวังว่ะเกมเหี้ยนะเชี่ยเออแล้ววันนี้ไอ พี จี อาร์ ไอ collab Devil May Cry มาแล้วด้วยเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปเล่น Oh my god เชี่ยแล้วกูแล้วกูเพิ่งพูดไงว่ากูจะได้ ใช่ไหมเราไม่หลุดเรท แล้วไม่หลุดเรท ปิดเสียงเพลงก่อนเลยใช่ไหม คลิปฟาร์ม บอกเลยช็อตนี้คลิป คลิปฟาร์มของจริง follow ว่า Holy shit โอ้ กูลืมเปิดเสียงเพลงเหรอ
さあ一緒に
ไม่มีเพลง หรือปกติไม่มีเพลงอยู่แล้ว
この誰もが望むコンサートを
Oh my god dude
完璧に仕上げましょう。
Oh my god dude ยี่สิบโล เออ ดีว่ะ เวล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 คุณต้องเปิดว่าอาวุธ for the sake of ตัวละครใช่ไหมกูต้องเปิดใช่ไหมกูให้สิบ roll พอได้ไหมกูไม่ไม่ไม่ค่อยอยากเปิดให้มันเลย แล้วแบบดูดิเพิ่งได้ด้วย เชี่ยแต่กูก็พูดไปแล้วอะต้องเล่น story แล้วว่าก็กูจะเล่นเนี่ยเฮียแต่มัน มันยังไม่ใกล้อะเดี๋ยวประเด็นคือกูต้องเล่นของ iPad สองจุดสี่ ครึ่งหลังก่อน อ่ะกูให้สิบ roll สิบ roll พอถ้าสิบ roll ไม่ได้กูไม่เอา โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้เปิด เสียงไอเพลงกูว่ามันต้องมีเพลงเว้ยใช่ไหมกูกูคงไม่หลอน เอ่อ ดูที่โปรไฟล์เออปกติมีเออปกติมีเสียงกูว่า
波に移ろう。
follow ว่าต้องมีไหม
さあ一緒にこの誰もが望むコンサートを完璧に仕上げましょう。
อ่าแซม แซมโบ โอ้โห อันนี้คือมันได้มันได้จากอะไรเล่นอีเวนต์อ่ามันดูขายตัวละครนี้ดีนะ ดูดิแบบ โอเค ในเมื่ออยู่ๆก็ได้นะ แล้วกูก็ ถ้าจำไม่ผิดกูรู้สึกกูฟาร์มเผื่อให้มัน อยู่ๆพี่ก็ออกให้ผมอ่าฮะแต่กูไม่มีดอกไม้
恐ろしいでしょう。見上げられた関係、
แล้วเดาว่าดอกไม้คือเมืองใหม่
生と死のベールを引き裂く様。
ชัด Overworld Collection ไม่มีให้กด แม่งเลยโอเค ปันไม่ได้เฉียดโอ้โห แล้วกูต้องเล่นในเรื่องสอง patch โอ้ ตาย เอโคไม่น่าต้องพูดถึง กูไม่น่ามี โอ้โห ไหนดูดิ gameplay จะทำให้กูอยากเล่นตัวละครนี้หรือเปล่า Basic Attack
美しい音に出会えるかしら。
หนึ่ง สอง สาม Enhance สี่ ชิ้นที่สี่เป็น Enhance อ่ะ โอเค เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
完全に無駄ね。
แบม ได้โน้ตแดง E Enhance ได้เหมือนกัน
合奏準備。
อ๋อ ตีครบ ตีครบได้โน้ตได้โน้ตแดงหนึ่ง แล้วก็ enhance ได้อีกโน้ตหนึ่งอ่ะ ใช่ไหม ก็จะถูกใช่ไหม เนี่ยสามกด skill อ่า skill ได้ม่วง ตีได้แดง
ただ落ち続けて。
โอเค กูเข้าใจถูก เข้าใจไม่ยาก กระโดดตี ไม่ได้เฮียอะไรเลย ชาตีก็ไม่ได้เลยเลย แล้วสอนกูทำไม
生命のシンフォニー。
พอได้เกรด max at หก อ่ะฮะยังไงต่อ
これが終
When forte gauge obtain over maximum left forward จากซ้ายไปขวา ก็คือโน้ตซ้ายจะไปก่อน Forte gauge เต็มกดชาร์จตี
生と死の狭間にすがって。
บูม
枯れてもなお咲き乱れる。
โอ้ my god มีเพลงด้วยไม่ใช่อยู่ล่างไอโคมัน ออกมาเล่นเหมือนคนเลยนี่หว่า แดม นั่นตีหมดแล้วไงต่อ ตูม เบอร์ที่สุดฮิตสุดท้าย โอเค ระหว่างตี swap ได้จบ แต่กูสงสัยว่าคือ ไอ้โน้ตโน้ตแดงม่วงเนี่ย
枯れなさい。
เนี่ยไอ้โน้ตตัวแรกมันทำไงวะ กดเอโคแล้วกด skill ได้วะ เว้ย อ๋อถ้า ulti มันล็อกแล้วคือกูเปลี่ยนโน้ตไม่ได้ แล้วอย่างงี้ถ้าโน้ตเหลืออยู่แล้วกู swap กลับมันได้เปล่าวะ อ๋อโน้ตก็เคลียร์ทิ้งไปเลย มันจะ combo ไงให้ไอ้โน้ตขาวกับโน้ตไม่ใช่โน้ตขาวเดไอ้โน้ตแดงแดงม่วงมัน เต็มเกรดวะ แล้วถ้าตีเปลี่ยนไหมอันนี้โน้ตแดง ไม่เปลี่ยน Damage เท่าเดิม แปดพัน แปดพัน เออแต่หลังกด Echo แล้วมันเป็นโน้ตไอ้นี่วะ อ่ะช่างมันเถอะกูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เอาจริง <laughs> ถึงเล่นทัวร์เร็วๆเมื่อกี้กูก็ยังงงอยู่ว่าไอ้เกตหานี่มันเก็บได้ไง Whatever what the fuck <laughs> what the fuck คือกูดวงดีปุ๊บมันเกม bug เลยเหรอหรือไง โอเคหาแล้วเฮีย bug เฉยเอ้า กูลองหนได้เชียเทคใหม่แชทเทคใหม่ทำให้ศัตรูตีไม่ได้มองไม่เห็นเชียเกม bug unplayable ขอสิบ roll ได้ไหมครับ kuro game oh my god.